เงินไปไหนอะ จำได้ว่า เอาไว้ในนี้นี่ เงินฉันหายนะสิ คือเป็นทั้งเงินเดือนเธอ ค่าน้ำค่าไฟรวมกันตั้ง40,000เลยนะ
40,000ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวที่น่าสงสัยต้องเป็นนางจิมมี่แน่เลยค่ะ
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณอุ้ม
ฉันไล่ออกแน่
คุณอุ้ม
ระวังนะคะค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินนะคะคุณอุ้ม มาตรงนี้เลยค่ะ
ไกลไหมอะ
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
นิดเดียวค่ะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
โอเคค่ะคุณอุ้มค่อยๆนั่งนะคะ
โอเค หันขยับตรงนี้หันหลังนิดนึงค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง โอเคค่ะตรงนี้นั่งได้เลย โอเค โชคร้ายจังเลยนะคะเนี่ยอุบัติเหตุขนาดนี้ แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะที่แบบว่าแขนขาไม่หักพิการไปอะค่ะ
แล้วเรื่องตาคุณหมอว่ายังไงบ้างคะคุณอุ้ม
คือฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าฉันจะกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอะแต่คุณหมอเขาก็บอกว่ายังมีพอมีหวังนะ มันก็เป็นเคราะห์ร้ายอะถือว่าหนักเลย จริงๆแล้วฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอะ
คุณอุ้มไม่เป็นไรนะคะสแน็คอยู่กับคุณอุ้มมานานสแน็คไม่มีวันทิ้งคุณอุ้มไปแน่นอนสัญญาว่าจะดูแลคุณอุ้มให้ดีที่สุดเลยค่ะ
จิมก็เหมือนกันค่ะคุณอุ้มพวกเราจะไม่ทิ้งคุณอุ้มไปไหนนะคะ
พวกเธอรู้ไหมว่าพวกเธอไม่ได้เป็นแค่คนใช้ของฉันอะ แต่ฉันอยู่ กับพวกเธอมานานมากๆจนฉันมองว่าเธอสองคนคือคนในครอบครัวของฉันไปแล้วอะ หลังจากนี้มันคงจะต้องเหนื่อยมาก พวกเธอไหวใช่ไหมอะ
พวกเราไม่เป็นไรเลยค่ะคุณอุ้ม จิมมี่เองอะแล้วก็ตัวสแน็คค่ะเรายินดีมากๆแล้วก็เต็มใจจริงๆนะคะที่ได้ดูแลคุณอุ้มอะค่ะ เพราะว่าคุณอุ้มเองก็เป็นคนที่ดีกับพวกเราทั้งสองมากๆเหมือนกันเลยค่ะ
ขอบใจพวกเธอสองคนมากนะ แต่ว่าฉันจะไม่ให้พวกเธอทำงานฟรีหรอก เพราะว่าพวกเธอจะต้องเหนื่อยมากขึ้น ลำบากมากขึ้น จะต้องทำงานมากขึ้นเป็น2 เท่าเลยอะ ต้องขอบคุณเธอสองคนมากจริงๆนะ
พวกหนูก็ต้องขอบคุณคุณอุ้มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพวกเราสัญญาว่าจะทำงานให้แบบดีอย่างไม่มีที่ติเลยค่ะ
เงินไปไหนอะ ฉันจำได้ว่า เอาไว้ในนี้นี่สแน็คจิมมี่ ไปไหนกันหมดเนี่ย
ค่ะ มาแล้วค่ะ ว่าไงคะคุณอุ้ม
เร็วๆ ฉันมีเรื่องจะถาม คือช่วงเนี้ยใครเป็นคนทำความสะอาดห้องฉัน
อ๋อช่วงนี้น้องจิมมี่ค่ะ แน็กให้จิมมี่มันขึ้นไปดูแลห้องคุณอุ้มค่ะแล้วก็ส่วนตัวหนูเองเนี่ยหนูก็ทำแบบเรื่องอาหารการกินค่ะดูแลเรื่องอาหารการกิน มีอะไรหรือเปล่าคะ
เงินฉันหายนะสิเงินที่ฉันเตรียมเอาไว้ให้เธอสองคนน่ะ ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน
เงินเดือนหนูด้วยเหรอคะ
ใช่นะสิ คือเป็นทั้งเงินเดือนเธอค่าน้ำค่าไฟรวมกันตั้ง40,000เลยนะ
40,000บ้านเราอยู่กันแค่5 คนเองนะคุณอุ้ม คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายนี่ตัดไปได้เลยนะคะแล้วก็คุณอุ้มคงไม่ขโมยตังค์ตัวเองแน่นอนอ่ะ ส่วนสแน็คเองก็ไม่อยู่แล้วค่ะไม่มีทางแน่นอนตอนนี้เหลือแค่คนเดียวที่น่าสงสัยต้องเป็นนางจิมมี่แน่เลยค่ะ
เออแล้วนี่จิมมี่มันไปไหนอ่ะ
จิมมี่มันออกไปข้างนอกค่ะ อุ้ยแต่ว่าช่วงนี้มันแปลกนะคะ
อืม
สแน็คเห็นมันมีเงินใช้คล่องมือซื้อของบ่อยมากแล้วก็เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่ามันต้องเป็นมันแน่ๆเลยค่ะ
ต้องคุยซะหน่อยแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เงินหายไปอ่ะ แต่ครั้งก่อนๆมันแค่500แค่1,000แต่รอบนี้มันหายไปเยอะเงินตั้ง40,000อ่ะนี่ว่าต้องคุยกันหน่อยละ
อุ๊ย คุณอุ้มขา นางจิมมี่มันมาแล้วค่ะเรียกมาถามเลยดีไหมคะ
เออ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 เรียกมาหน่อย
จิมมี่มานี่หน่อยสิ คุณอุ้มเรียก
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณอุ้ม
คือเงินคุณอุ้มหายนะสิแกเอาไปใช่ไหม
ไม่นะ หนูไม่ได้เอาไปนะคะคุณอุ้ม แค่คิดหนูก็ไม่เคยคิดด้วยค่ะ คุณอุ้มจะให้หนูไปสาบานที่ไหนก็ได้นะคะ หนูไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยค่ะ
โกหกจับได้ขนาดนี้แล้วยังจะมาหน้าด้านบอกว่าไม่ได้ทำอีก ก็มีแต่แกที่ขึ้นไปบนห้องอะถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
ฉันขึ้นไปบนห้องก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเป็นคนขโมยนี่นา เธออย่ามากล่าวหากันโดยที่ไม่มีหลักฐานกันสิสแน็ค
แล้วทำไมสแน็คบอกว่าช่วงนี้เธอมีเงินใช้คล่องมือเชียวแหละ
หนูมีเงินใช้คล่องมือค่ะคุณอุ้มก็เพราะว่าหนูไม่ได้ใช้เงินเยอะนี่คะหนูก็อยู่ที่นี่นอนที่นี่กินก็กินที่นี่ค่ะมีเงินส่งให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยังมีเงินเหลือซื้อของที่ตัวเองอยากได้ค่ะคุณอุ้ม
เอาเหอะเอาเหอะ ครั้งนี้ฉันจับไม่ได้ก็ช่างมันไป แต่ถ้าฉันจับได้เมื่อไหร่แล้วก็ พวกเธอสองคนโดนไล่ออกแน่ ยังไม่ชินสักทีอ่ะสแน็คจิมมี่ ไปไหนกันหมดเนี่ย
ค่ะคุณอุ้ม
เอ้า
จิมมาแล้วค่ะคุณอุ้ม
เอ้าแล้วสแน็คล่ะ
อยู่นี่ค่ะ
สแน็ค
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อ โอเค คือเขาบอกว่าวันนี้วันดี แบบให้ทำทานฉันก็เลยแบบจะเอาเงินให้พวกเธออะไปเอาไว้ซื้อของกัน เดี๋ยวเอาให้นะ เอ๊ะ เงินหายเหรอทำไมเงินฉันไม่ครบล่ะ ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองนะ
นางจิม แกอีกแล้วใช่ไหม
ไม่นะคะ
แกนี่มันชั่วจริงๆ กินบนเรือนขี้บนหลังคา ทรยศได้แม้กระทั่งคุณอุ้ม เขาเลี้ยงเรามาดีขนาดนี้ เลี้ยงไม่เชื่องนางงูพิษ
ฉันเปล่านะตอนนั้นฉันล้างจานอยู่ที่ครัวน่ะมีคนอื่นแอบอ้างเข้ามาในบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะคุณอุ้ม
พูดไปเรื่อย บ้านนะไม่ใช่วัดใครจะเข้ามาได้ง่ายๆ ถ้าไม่ใช่แกแล้วมันจะเป็นใคร คุณอุ้มค่ะนางนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องค่ะ มันนิสัยไม่ดีไล่มันออกเลยค่ะ
ได้ ฉันไล่ออกแน่
คุณอุ้ม แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะฉันไม่ได้ทำจริงๆฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะคุณอุ้มคุณอุ้มต้องเชื่อใจจิมนะคะ คุณอุ้มค่ะคือจิมไม่ได้ทำจริงๆนะคะจะให้จิมไปจุดธูปสาบานที่ไหนก็ได้ค่ะแต่จิมไม่ได้ทำจริงๆนะคะคุณอุ้ม คุณอุ้มต้องเชื่อจิมนะคะ
มันไม่ได้ทำค่ะ
จิม ก่อนที่ฉันจะมาไล่เธอออกอะ ฉันจะบอกอะไรให้
อะไรนะคะคุณอุ้ม คุณอุ้ม คุณอุ้มหายแล้วเหรอคะ
ใช่ ฉันหายแล้ว ฉันหายมาแล้วสักพักด้วย
หายแล้วเหรอคะเนี่ย แสดงว่าก็มองเห็นแล้วสิคะ
ใช่ ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันเห็นที่เธอขโมยเงินฉันเมื่อตะกี้ และเมื่อวันก่อนที่เธอขึ้นไปรื้อห้องฉัน ฉันเห็นหมดทุกอย่างนั่นแหละ ฉันเพิ่งรู้นะ ว่าคนที่ทรยศ คนที่หักหลัง คนที่เหมือนงูพิษคอยทำร้ายฉันมันคือเธออะ ไม่ซ้ำยังโยนความผิดให้คนอื่นอีกอะ คนแบบนี้ฉันควรทำยังไงดี
คุณอุ้มคะแต่หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ หนูจำเป็นจริงๆคือหนูติดหนี้นอกระบบแล้วเงินเดือนมันก็ไม่พอใช้อะค่ะมันจำเป็นจริงๆหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะที่จะทำแบบนี้อะ
ถ้าเธอบอกฉันตั้งแต่แรกว่าเธอเดือดร้อน ฉันอาจจะช่วยเธอก็ได้ แต่นี้เธอตัดสินใจทำอะไรของเธอเองแบบเนี้ย คราวเนี้ยฉันขอตัดสินใจทำในสิ่งที่ฉันจะทำ
คุณอุ้มจะทำอะไรคะ
ฉันไล่เธอออก ฉันจะแจ้งตำรวจคนอย่างเธอจะต้องได้รับบทเรียนซะแน่ และไอ้พวกเงินกู้รายวัน ไอ้พวกทำนาบนหลังคน มันจะต้องโดนกำจัดออกไปจากสังคมให้หมด ไปจิมมี่ ไปโรงพัก
คุณอุ้ม
ไม่ต้องมาจับ
คุณอุ้ม หนูขอโทษ